ความเดิมตอนที่แล้ว
มีพยูนโอ้โหเรือบินนะผมแล่นผ่านไปตกใจล่วงลงมาปะทักทายด้วยอะไรวะเนี่ย มันคืออะไรวะเนี่ยงงก็งง
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
โอเคเอานะครับเสียงกราพวกผม newzkung กันอีกเช่นเคยนะผมก็อยู่เกม Sky Children of the Light นะครับผมท้องฟ้าและเด็กแห่งแสงสว่างกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็ได้ทำการลง1กับ2 part แรกไปเรียบร้อยแล้วนะผมแล้วก็เช็คดูแนวทางจากคนที่เคยเล่นมาแล้วแนะนำผมเพิ่มเติมนั่นเองนะผมก็ได้รู้หลายอย่างเพิ่มเติมมาบ้างโอเคเราก็มาอยู่ในหน้าจอเหมือนกับน่าจะเป็นจุดเกิดบ้านเกิดนั่นเองนะผมมีคนบอกว่าที่ผมกดกลับบ้านไม่ได้ใน part ที่2ที่ผ่านมาคือ bug อะไรอย่างนี้เองนะผมด้วย ก็ว่าไปน่าจะอย่างนั้นมั้งผมว่าแล้วก็จะมาเล่นกันต่อนี้แล้วกันนะผมตอนนี้ ผมขออนุญาตแวะมาลองดูนี้นะผมที่ผมอัดทิ้งมันจะมีไปต่ออีกนิดนึงด้วยนั่นเองนะผมแต่ขออนุญาตมาตรงนี้ก่อนเพื่อจะทำการ add เพื่อนนะผมที่ทักมาหลังไมค์ทดลองดูเข้าก่อนในคลิปนั่นเองนะผมตัวไป add ไงวะมันต้องกดฟันเฟืองใช่ไหมเนี่ยโอเคกดมีอินไว้นะผมน่าใช่อันนี้ โอเคเราจะกดอ๋อคือ create เพื่อที่จะเชิญเพื่อนได้เพื่อนก็สแกนนี่โอเคปุ่มสแกนแล้วก็ทำการขอโอเค permission ก่อนแน่นอนผมใช้กล้องโอเคไม่รู้อัดได้ไหมนะถ้าเกิดใช้กล้องโอเคเนี่ยอัดได้อัดของจริงโอเคอันนี้เป็นหน้าจอผมเล่นเองนะผมนี่ไงผมเปิดไอ้ QR code ไว้เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาต add เพื่อนที่ส่ง request มาก่อนแล้วกันนะครับผมโอเค add เพื่อนก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะสนใจให้ผมเป็นเพื่อนด้วยกันก็อย่าลืมส่งตัวไอ้ QR code นี่มาหลังไมค์แล้วกันนะแต่ผมว่าจะทิ้ง QR code ไว้ให้คนสามารถจะ add มาได้แต่ปัญหาคือว่าการเชิญเพื่อนเกมเนี้ยถ้าเกิดผ่าน QR code ต้องทำการพิมพ์ชื่อเพื่อนก่อนแล้วก็ส่งให้เพื่อนเช่นเราต้องการพิมพ์ไอโตะอะไรสมมตินะผมเฉยๆก็คือกดพิมพ์ชื่อนี้ไปปั๊บแล้วกดสร้างมันจะขึ้นเป็นไอตัวสแกนตรงเมื่อกี้ให้นั่นเองนะผมโอ้ผมลืม confirm นะโอเคนั่นแหละ <laughs> confirm เรียบร้อยแล้วนะผมเพราะว่าสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้ด้วยกันอยากให้แนะนำหรือเพิ่มเติมก็เข้ามาที่เพจ newzkung แล้วก็ทำการไอโพสต์ QR code แล้วอย่าลืมบอกเป็นของเกมนี้ด้วยนั่นเองนะผมถ้ามีเวลาผมจะมาไล่ add เพื่อนและกันในช่วงที่ผมอัดคลิปนะครับผมงั้นเดี๋ยวผมจะทำการผจญภัยต่อที่ผมทิ้งไว้แล้วกันนะครับผมว่าเป็นไงบ้างมีอะไรที่ ตรงนี้ทำได้บ้างโอเคเนี่ยมีกับศาลเจ้าโอเค ออกจากบ้านแล้วเดินทางต่อไหมจัดไปแล้วก็เดี๋ยวผมจะกลับไปจุดที่ผมทิ้งไว้แล้วกันนะครับผมโอเคก็ มีแสงข้างหน้าที่เราเปิดประตูอันนี้ไปนะผมต้องตามแสงไปทุกป่า ปกป้องแสงและตามหาแหล่งพลังงานของแสงตำนานนี้นะครับผม โอเค คืออะไรไม่อยู่ก็ลองเดินเดินไปตามแหล่งผมก็ใจโดดเก็ตอันตรงนี้นะผมตรงตามแสงอันนี้ผม get ไม่มีปัญหา <laughs> อย่างอื่นไม่เข้าใจ <laughs> อันนี้เข้าใจอยู่อันนี้เข้าใจง่ายนะโอเคเดินชนได้แสงเดินตามไปเรื่อยๆนี่เจ้าตัวอยู่นี่นะผมดูเรื่องราวเจ้าตัวเหมือนเดิมต่อไป จุดไฟ ให้กับแสงที่มอดแล้วนะผมให้ลุกโชนกลับมา ให้เจิดจ้า และดูประวัติตัวละครเพิ่มเติมตรงนี้นะผม เขาเอาหัวมงไปตรงนี้ด้วย อ๋อหลบฝนไงก็เลยทำท่าเหมือนกับหนาวอะไรอ๋อ อย่างนั้นลึก อย่างนี้นี่เอง advance นะครับผม ระบบท่านี่ผมไม่ค่อยเข้าใจว่ะ <laughs> ไม่ท่ากันกับเพื่อนใช่ไหม ให้เพิ่มความพันเพื่อนอะไรเฉยๆผมมาดูแล้ว โอเคไอคอนนี้เหรอ หัวใจโอเคได้หัวใจนะผมเอิญหัวใจ อ๋อ จากการสวดภาวนาได้หัวใจเนี่ยท่าหนาว หนาวผมหนาวเหลือเกินโอเคดูข้างหน้านะหันหน้าหน้าหน้าเนี่ยท่าสั่นกลัวหนาว <laughs> ฝนตกก็หนาวเหลือเกินอะไรอย่างนี้นะผมโอเคโอเค ค่อยๆขึ้นไปแล้วต่อประตูต่อไปนะผม ให้ไปสู่ป่าลึกกว่านี้นะผม ช้าจังวะเนี่ยเฮ้ยผมจ่อนะ เอ้าจู่ๆก็ขึ้นได้ <laughs> ต้องอดทนนะต้องบอกว่าไฟจะต้องใช้เวลาในการจุดนิดหน่อยนะผม เรารีบไม่ได้รีบแล้วมันก็ไม่มาให้เรา โอเคเข้าลึกไปในป่าเลยแล้วก็มีอะไรนี่คืออะไร มันล่องหนอุ้ยมันเด้งได้ด้วย <laughs> มันเด้งว่าไปไหนนะนกมากับเราเหรอ หรือว่านกมันแค่บินมาพร้อมกันวะ <laughs> อีอย่างวะเนี่ยไม่รู้เลยไม่เข้าใจเกมนะผม ได้ข้อความภาษาตัวเองบ้างมันอยู่เซิร์ฟไหนเนี่ย <laughs> ผมอยู่เซิร์ฟไหนญี่ปุ่นเหรอ <laughs> Why เซิร์ฟแบบว่าอ่านอะไรไม่ออกเลยนะผมมีแสงสีโอ้ยเดี๋ยวนะ ฮะ เราเอาไฟไปจุดทำลายมันได้เหรออุ้ย เมื่อกี้หัวมันอุ้ยมีลมเนี่ยเหรอโอ้ มีคนอื่นแบบหรูหรามากเลยอะอลังโคตรอลังอะ เขาเดินนำเสร็จแล้วเขาหนีไปแล้วนะผม ทางไหนไปต่อโอเคทางข้างหน้านะครับผมก็คือเมื่อกี้ก็ไปมันมีขึ้นไฟอ่ะเดี๋ยวนะ ผมไม่โดนอะไรบอกเดี๋ยวนะอ๋อถ้าหนาวปะหรือว่าต้องไงวะเหมือนโดนน้ำไม่ได้ปะมันจะไฟมันจะมอดอะไรอย่างงี้ปะเราลองฝ่าไปใหม่ดิโดดผ่านไปโอเคบินผ่านไปเนี่ยมันจะมีขึ้นเป็นขบวนไฟอ่ะเนี่ย เหมือนจะใช่ผมว่านะโอเคต้องหลบตามจุดแล้วก็ไม่ให้โดนไฟอ่ะนี่ puzzle อีกแล้วเนี่ย โอเค ข้างหน้ามีแสงด้วยโอเคน่าจะเป็นทางที่ไปเอาแสงเนี่ยวิญญาณเพิ่มโอเคโอเคโอเค นะครับผม โอเครับพลังแสงตรงนี้ไว้นะผมเข้าตัวได้ปีกเพิ่ม โอเคมีแสงใหม่ด้วยจุดไฟ น้องเป็นอะไรน้องไม่น้องหลบนี้น้องมีสองหัวซ้ายขวาด้วยตามวิญญาณโอเคความจำเหมือนเดิมนะผมเหมือนญี่ปุ่นจริงนะผมว่าไอ้ผมพูดญี่ปุ่นที่ผมล้อเล่นตอนแรกนะ ไปมาก็เหมือนญี่ปุ่นนะผมเหมือนประเทศหลายประเทศเขาเอาดีไซน์พวกธรรมชาติมีโคมญี่ปุ่นน่ะ ค่อนข้างเหมือนเลยนะผม โอเคข้างหน้าตามไป แล้วก็จุดให้คุณคนนี้นะผมที่ร่าง แปลกๆแล้วก็น่าจะได้ท่าใหม่ท่าหนาวตายเลยครับ โอเค โหมีชุดชมพูด้วยว่ะ โอ้ไม่นะร้องไห้อ๋อท่าปวดหัวเหมือนเรากำลังเรียนรู้อารมณ์อย่างนี้ปะเป็นคนไม่มีอารมณ์เนี่ยแล้วก็กำลังเรียนรู้อารมณ์ไปเรื่อยๆ อารมณ์กับเป็นการที่ผู้ใหญ่สอนเด็กอะแต่เด็กในที่นี้ของเกมนี้มันคือว่า เกิดมาจากแสงไงเป็นคนที่เพิ่งเริ่มเกิดมาแล้วแบบว่า เป็นใช้หลักการบรรพบุรุษในการเรียนรู้นั่นเองในนี้นะผมบินไปอยากมองรอบกันนะว่ามีอะไรที่แบบว่าเป็น secret หรือเปล่าแต่ว่า โอ้เดี๋ยวเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องไฟเดี๋ยว ผมเหมือนกับว่าจะมอดไหม้โดนพลังน้ำไม่ได้เนี่ยอย่างนั้นเลยนะผมเลยบินไปดูไม่ได้ อะไรอะข้างหน้ามีอะไร เหมือนบทโอเคน่าจะเป็นจุดที่เจอกับไอ้ตั้งไงรูปปั้นใหญ่เหมือนเดิมนะผมแล้วเห็นความจำมันเหมือนเดิมแหละนะผมน่าใช่แล้วก็จบ chapter แล้วก็บอกกลับบ้านได้ไหมอะไรเงี้ยนี่นะผม <laughs> ผมว่าน่าใช่แล้วผมรู้หลักการแล้วผมตอนนี้เล่นจนรู้หลักการเกมแล้ว โอเค ผมมันเห็นอะไรแดงๆวะเนี่ยเดี๋ยวนะ มันคือพลังแล้วเนี่ยที่โดนฝนแล้วมันไฟจะดับไปอ่ะ มันมีผลกับหัวใจปะวะโอเคเดี๋ยวนะ โอเคพลังเราเหลือน้อยแล้วเดี๋ยวโอเค ว่ามีผลนะเนี่ย โอเคเนี่ยกดท่าได้โอเค หนาวสั่นได้ มีกดอะไรอ่ะมีท่าอะไรเยอะนะผมงงหมดแล้วเนี่ยไฟมันหายแล้ว อันนี้มีอะไรปะแมงบางอย่างไม่ได้ละ ไม่รู้อะไรอ่ะไม่รู้คืออะไรหมดเลยตีความไม่ออกครับผมอันนี้โอเคจุดไฟนี้ได้ จุดไฟนะผมจุดได้ก็จุดโอเคอุ้ยคาซีนมาแล้ว หอคอยเจดีย์ต่อทางเพิ่มมานะผม มี เหมือนคนหนาวตายคนนึงข้างหน้าอะไรเงี้ย <laughs> วิญญาณ Elder ให้เราฟื้นฟูความทรงจำอีกแล้วนะผมนั่นเองน่าใช่จุดไฟได้เหรออ๋อตัวจุดไฟได้มันไหม้นะ มันคืออะไรพวกเนี้ย มันเป็นตัวก่อกินนี่เหรอความจำ โอเค เหมือนจะเข้าใจนะผม <laughs> แล้วแก้ปริศนาแล้วก็พูดไปเรื่อยๆมันก็เล่นได้อะมันแค่ get แบบว่าระดับ micro get ไม่ค่อย get เท่าไหร่ เล่นสวยอย่างเดียวโอเคเกมสวยจริงนะโอเคข้างหน้ามีวิญญาณเนี่ยเพิ่มปีกบินกว่าเดิมดีได้โอเคแล้วก็ เป็นคล้ายๆเหมือนว่าวบางอย่างนะโอเคนี่ไงมันก็เราซ่อมวิหารตรงนี้เหรอสะพานวิหารนะผมสี่สายติดต่อกันเรียบร้อยแล้ว น่าจะมีทางไปต่ออีกนี่นะผม นี่ไงลอยขึ้นมา เนี่ยเห็นเมื่อกี้ jellyfish ตอนนี้ผมเดินครั้งแรกผมเจอเนี่ยตัวเดียวนะตอนนี้มีหลายตัวนะผมเป็นครอบครัว jellyfish แมงกะพรุนมากมายลอยขึ้นฟ้า เพื่ออะไรวะ อ๋อมันเป็นทางไหนนะผมให้เราเหยียบไม่ก็ให้เราบินไปได้นะผม นี่ไง land and jump off creature ก็คือต้องเหยียบปะ อ๋อเนี่ยถ้าเกิดอยู่บนตัวมันจะลอยให้เราโอเคอ๋อ ให้เราไม่ร่วงอะไรอย่างนี้ ง่ายๆคือไปได้แหละผมว่าเนาะ เดี๋ยวมันร่วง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  โอเคเนี่ยได้ว่าได้ว่าโอเคโอเค ก็คือพยายามอยู่ใต้ อันที่มีเนี่ยจะส่งมันจะเพิ่มพลังด้วยโอเค ข้างใต้เราก่อนที่จะร่วงอ่ะต้องเป็นตัวแมงกะพรุนแน่นอนโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวร่วงเนี่ยโอเคเนี่ยเนี่ยโอเคได้ เด้งโอเคมันจะดูดพลังให้เราบินต่อได้อ๋อ บึ๊บบึ๊บบึ๊บไปโอเคโอเคโอเค ถ้าจะร่วงก็ร่วงตรงเดี๋ยวโอเคเนี่ยได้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 บินบินบินรอฟื้นฟูพลังแล้วก็ พุ่งไปนั่นแหละ เกมมันทุ่มเทระบบเกมถือว่าทำได้ดีนะผมว่าดีแต่เกมมีระบบมากเกินไป สำหรับ game เดียว และเร็วไปด้วยมันไม่สอนอะไรเลยมันต้องมานั่ง ตีความจากความเป็นเกมเมอร์นะผม เราต้องไปไหนนะ ข้างบนโอเค โอเคแหล่งพลังงานตรงนี้นะผมอู้เลย นี่แหละโอเครูปปั้นเหมือนเดิมต้องมาดูประวัตินั่ง คุกเข่าแล้วก็ดูสิ่งที่เกิดขึ้นเองนะครับผม ซึ่งก็คือ มีคนนั่งบนแท่นตีเหล็กนะผม คน ถือดอกไม้เหรอไม่เด็ดเป็นหินโอเคมีพลังในการควบคุมบางอย่างนะผมด้วยพวกคนที่ไม่ใช่แบบเราอะ พวกคนแก่ๆ elder พวกนี้ สวัสดีแก ตัวใหญ่จังเลยอะ อ๋อไฟนะเราเอาไฟจากเรามันชอบไฟอะใช่ ทุกคนชอบไฟทั้งตัวเราตัวเล็กก็ตัวใหญ่ก็ชอบไฟเหมือนกันนะผมเหมือนกับเติบโตจากไฟในปะคนนี้พลังเนี่ยทุบทั้งที่เด็กได้กับใช้ไฟในการทุบไอ้พวกนี้อ๋อ เสร็จแล้วเอาไฟไปใช้ทำบางอย่างได้นะผมนั่นเองนะ จะไปอ๋อใช่ชื่อเกมมันคือนั่นปะ Children of the Light คือเหมือนกับลูกหลานแห่งแสงไง ไฟก็คือแสงอย่างหนึ่งด้วยโอเคใช่ใช่ใช่ อ๋อแล้วคนที่เราช่วยเนี่ยสองคนนี้อันนี้มีสองคนที่เราช่วยจากไอ้วิญญาณนั้นมาด้วยก็เลยมีสองคนตอนท้ายที่มาบูชานี้ด้วยอ๋อ โอเคกลุ่มดาวใหม่นะครับผมได้สองอันเลยเหรอ อ๋อสองคนใช่กลุ่มดาวสองคนไง อันนี้ท่าแรกนะผมโอเค เอาเกียรติได้แล้วก็ผมใหม่ได้โอเคแต่ผมใหม่ไม่สวยเลย แล้วก็กลุ่มนี้คืออ๋อกลุ่มล่างนี่ไง ทำท่าสั่นกลัวนี่ไงอ๋อมีกระโปรงใหม่โอเคโอเคโอเค ซื้อได้ปะสองหัวใจ ไม่มีตังค์ อยากได้กางเกงอ่ะเศร้าไม่เอาก็ได้ ไม่ง้อหรอก อะไรอีกวะเนี่ยอลังจังเลยพี่ครับ นกแดงอ่ะนกมันแดงอ่ะทำไมนกมันแดงวะ น่ากลัวแปลกๆนะโอเค เปิดทางไปต่อโอเค น่าจะพูดให้คนอื่นกำลังจุดเทียนได้นะ ก็ผมว่าน่าจะมีโอกาสได้กลับมาเรื่อยๆนะผม ว่าไปที่เดิมๆแล้วก็เก็บให้ครบแต่ละส่วนเพื่อที่จะได้บล็อกไปเรื่อยๆของแต่ละกลุ่มดาวเราทำแค่ รอบนึงแล้วก็จบไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาทีนึงใหม่ๆเรื่อยๆแน่นอนเพราะงั้นถึงเห็นคนที่มีชุดแปลกๆชุดแบบมีร่มบ้างหรือมีผมแปลกๆใหม่ๆซึ่งเชื่อว่าคนแรกๆไม่น่าได้เล่นนะผมพวกนี้อยู่แล้วแน่นอน แล้วก็แมงกะพรุนข้างบนนะผมให้เราว่า ลอยไป สู่ฟ้าไกลต้องไปตาม แสงสีขาวๆนะผมถึงจะไปต่อได้ไม่งั้นมันไม่ไปต่อไปก่อนบินไปก่อนบินไปก่อนบินไปก่อน โอเคสู่แสงเรืองรองข้างหน้าแล้วก็ได้กลับสู่ตรงจุดที่เป็นจุดพักเปลี่ยนเสื้อผ้าเราเนี่ยนะผมแล้วก็โฮมจุดบ้านของเราเนี่ยนะผมก็ว่าไปอู้อะไร แสงเจ้าจ้ากับนกบินไปบินมา ตอนนี้สวยกว่าเดิมว่ะเหมือนแบบไปสวรรค์แล้วเนี่ย GG แล้วเวลเพย์ เจอจ้า หวัดดีอู้ดินแดนใหม่ ที่ไหนกันแน่เนี่ยเดี๋ยวนะ จุดบ้านเราล่ะ ไวอาตู ไปไหนกันแน่ที่หมายมีบอกด้วยเดี๋ยว ให้ไปไหนข้างหน้า มีภูเขาอ๋อเนี่ยมีท่องมีถ้ำด้วย อะไรอุ้ยมันจะมีพวกเนี่ย 0/1 คือเหมือนต้องต่อของคนอื่นครบด้วยอะไรอย่างงี้มาผมว่า ตรงกลางมันจะมีบางอย่างปะเนี่ยที่หมายคือตรงไหนไม่มีที่หมายบอกกันเนี่ย น่าจะเป็นบ้านนะถ้าเกิดไม่มีที่หมายใช่ไหม นี่ไงโอเค จริงด้วยมันเป็นได้ไงเป็นจุดให้เราเปลี่ยนเสื้อผ้าอันนี้คืออะไร อันนี้ มันไหลเร็วเดี๋ยวผมว่าจะไปดูตรงกลางมันจะไหลวนรอบๆทำไมเนี่ย มันคุมไม่ง่ายนะเนี่ยมันคุมยากจริงโอเคตรงกลางขอเข้าตรงกลางก่อนเข้าไปก่อนโอเคนาที โอเคเป็นไฟเฉยกับที่นั่งอ๋อที่นั่งคุยเฉยนะผม โอเคที่ต่อไปที่เราเจอโอ้เป็นเหมือนกับเมืองหิมะนะผม ตอนนี้เหมือนคล้ายๆแบบโอเคเนี่ยสไลด์หิมะได้ด้วยโอ้ โอเคข้างหน้ามีแสงนะโอเคมีคนบอกว่าให้ตามไปจุดที่มีแสงนะผมพอดีโอ้ยเลย มันเลยแล้วกลับ บินกลับก่อนได้ไหม มันไวไปผมคุมไม่ได้นะครับผมโอเคคือผมไม่คิดมันจะเลยอ่ะ แล้วประเด็นคือเมื่อกี้ ข้างบนนู้นเลยนะผมโอ้ my god ยิบอายแล้ว ผมจะต้องวิ่งกลับขึ้นไป ไกลโคตรไกลผมว่าค่อยๆไปแบบโดดช้าๆเลยอ่ะผมเอ๊ะมันไปแล้วเหรอ แสงเมื่อกี้นี้มันอยู่ตรงนี้นะจำได้อยู่ตรงเมื่อกี้นะ มันหายไปแล้วอ่ะ ผมว่าเราเดินโม่กันไปก่อนละกันเพราะว่า ผมไม่รู้ว่าจะมีอะไรได้บ้างข้างหน้าก็มีหลุมมีรูนะมีคนแนะนำว่าผมเก็บที่มีเพื่อที่จะปลดล็อกอะไรใหม่ๆนะแต่ผมคิดว่า ผม ไม่รู้อ่ะมันหลงอ่ะ โอเคแล้วดูเป็นทรายเลยเนี่ยผมไม่รู้ด้วยซ้ำตอนนี้เป็นกันแน่นะผมเอางี้ดีกว่าคือมั่วนะผมมั่วโอเคอุ้ย โอเคมาที่ใหม่นะผมเป็น จากหิมะที่มีน้ำแข็งสไลด์ไปเรื่อยๆเหมือนเล่นสเก็ตบอร์ดนี่นะผมเกมนี้คือช่วงนี้เป็นเล่นสเก็ตบอร์ดสไลด์ไปเรื่อยๆยาวๆไป ผมจะเอาแค่ที่ผมเห็นง่ายๆพอนะผมที่ไปได้ถึงแล้วกันนะอันไหนที่เกิดมันฝืนเกินไปหรือว่าพยายามไปแล้วไม่ไหวก็ยอมบ้างแล้วกันนะผมตรงนี้มีตัวตรงท่าเรือใช่ไหม ไม่รู้ท่าเรือซ้ำหรือเปล่าเนี่ยมีอยู่ตัวหนึ่ง มาแล้วครับผมขอพรหน่อยครับ โอเคปีกเพิ่มปีกเพิ่มเสียดายเมื่อกี้เหมือนไม่ทันเปล่าวะอ๋อเมื่อกี้อาจจะได้ปะใช่เมื่อกี้อาจจะได้แล้วเพราะมันขึ้นเป็น10ไงอ๋อผมได้อยู่แล้ว <laughs> ใช่ไหม น่าใช่โอเคได้มีตอนนี้มี4ขีดแล้วนะโอเค ที่เมื่อกี้ก็จะมีข้างบนปะใช่ไหมเหมือนจะมีที่อื่นนะผมที่อาจจะไปได้ด้วยแต่ ผมว่าผมเน้นเปิดด่านดีกว่าผมว่าเผื่อจะได้กลับมาทีหลังได้นี่ใช่ไหม น่าจะได้นะเพราะมันมีทุกด่านก็จะมีพวกไอ้เก็บได้นิดเดียวก่อนอะไรนี้แน่นอนผมเลยว่าจะเน้นเปิดด่านให้เสร็จก่อนแล้วค่อยว่าทีนึงแล้วกันนะผมอันนี้คือแหละ ข้างหน้านี่โอ้ หุบเขาแห่ง Triumph นะครับผมฮะ แข่งเลสดาวโอเค แข่งสไลด์นะ โอ้โอเคได้ครับผม ประตูเปิดแล้วเส้นทางแห่งการสไลด์ แข่งวิ่งไม่รู้ว่าต้องแข่งจริงไหมหรือแค่ไปให้ถึงสุดก็พอแล้วเอาตัวผมไม่คิดว่าผมจะสไลด์ทุกคนอื่นได้นะผมจะ ก็เดินเดินไปแล้วกันแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันถึงที่หมายก็คือพอใจนั่นเองนะผม เนาะมาสไลด์ลงไป วู้ฮู้ โอเคเราเล่นบินแน่นอนเขาบอก gather all fact โอเคเก็บเศษแสง ทั้งหมดเหรอ ทั้งหมดนี่เก็บยังไงวะเดี๋ยวนะมัน จุดหนึ่งก็มีเส้นหนึ่งมีหลายอันผมเก็บเท่าที่มีพอนะ <laughs> ไม่เอา <laughs> ไม่รู้เกมมันให้ทำงี้ไปแล้วต้องแบบค่อยๆสไลด์ไปทิศอันมันก็ไม่ไหวนะแกว่าถึงจุดหนึ่งแล้วก็ต้องมานั่งแบบไหลให้หมดครบอ่ะเสียเวลาแก ทำก็ทำผมไม่ทำเนอะผมมันขายสวยงามเนอะผมก็เน้นเสพสิ่งที่มันขายไป ไม่เสพของไอ้เก็บครบนี่ไม่ไหวจริง <laughs> นะครับผมชมวิวหลักๆก็วิวก็สวยดีนะครับผม โอเคอันนี้ก็มีแสงคือว่าได้ใช่ไหมผมได้นะได้แสงอยู่นะผมโอเค แล้วก็พยายามเก็บเพื่อที่ทำได้แหละเอามันไม่ไหลต่อแล้ว ไหลไปอยากได้ความเร็ว speed up นะผมไปตรงกลางโอเคตรงกลางมีถ้ำนะถ้ำเก็บตรงกลางเอาเขาอ๋อเขาเก็บแย่งด้วยเหรอมีคนแย่งด้วยอ่ะคือถ้าคนมาก่อนนี่คือ ฮะโดนแย่ง เนาะผมต้องแซงไม่ได้ของผมขโมย <laughs> ขโมยไม่ได้ด้วย เอ้ย ผู้เล่นมาแย่งนี้ไม่ได้นะเฮ้ยนี่มันแข่งขันแล้วนะผมแข่งขันกันเก็บพลังใช่ไหมผมว่าไม่รู้ว่านี่มัน race down นี่มันคือแข่งไปถึงที่หมายหรือแข่งเก็บนะผม <laughs> ชักไม่แน่ใจแล้ว แต่ไม่ว่าไงผมว่าน่าจะแพ้ทั้งคู่นะโอเคเอาซ้าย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 ดีกว่าโอเคนั่นแหละ พอเขาไปอันอีกอันหนึ่งผมว่าไปอันหนึ่งแทนนะผมน่าจะดีกว่าเขาไม่น่าหันหลังมองเรานะเพราะว่าเราจะจุด หนีมันแล้วกันนะผม โอเคโอเคโอเคมีแสงมีแสงมีแสงมีอันนั้นด้วยมีตัวเพิ่มปีกเรานั่นเองนะผมโอเค แค่แตะพอแล้วเรียนรู้นะผมแค่แตะพอใช่ไหมได้ปะได้ปะวะได้แล้วโอเคเนี่ยอ๋อแค่แตะพอนะโอเค นะครับผมไม่จำเป็นต้องแบบว่าอยู่ใกล้ๆนิ่งๆนานๆอีก8อันอัพเวลต่อไปรับทราบครับผมนั่นแหละเก็บเท่าที่ได้ก็ถือเนี่ยทางซ้ายมันจะค่อยๆขึ้นแหละผมว่าถ้าซ้ายขึ้นถึงไอเต็มหลอดน่าจะได้ใช่ไหมอ๋อเนี่ยมีต่อโอเคมีต่อผมว่าน่าจะนั่นแค่เก็บให้ครบทางซ้ายใช่ไหม โอเคก่อนที่จะ fade อ๋อจะมีจะ fade ด้วยนะโอเคจะเลือนลางหายไปด้วยคือมีเวลาไม่ก็อาจจะมีแบบแผนที่เปลี่ยนใหม่จะหายอาจจะไม่ได้ครบเสกก็คือจะไม่ได้ทางซ้ายครบโอ้ คือรอบนี้รอบที่ผ่านมาจะเป็นไงไอตัว วิญญาณตามทางนอนนี่ไม่ใช่นะผม ผมอาจจะไม่เก็บไม่ครบมา <laughs> เมื่อกี้มีคนแย่งส่วนหนึ่งนะเยอะๆเลยนะผมเยอะไปแล้ว โอเคแล้วนะ มันสว่างเรื่อยๆเลยวะตกใจหมดเลยเนี่ยต้องสแกนบ่อยมากเลยโอเค อุ้ยไฟเมื่อกี้ไฟอะไรวะไฟโอเคไฟนี่คือเก็บฟรีป่ะเนี่ยอุ้ยแหละไม่อะไรวะเฮ้ยเยอะเยอะเยอะโอเคเนี่ยตรงนี้ได้มีเยอะนะโอ้ โอเค จุดเก็บนะผมจุดเก็บเดี๋ยวเนาะไม่โดนเลย <laughs> เดี๋ยวผมเก็บไม่ได้เลยโอเคมีเวลานะเวลาทางซ้ายป่ะเหมือนค่อยค่อยเลือนหายไปอ่ะอันนี้เป็นจุดเก็บทั้งหมดนะโอเคที่เผื่อใครพลาดที่เหลือกี้โดนป่าวะเหมือนเมื่อกี้ไม่โดน <laughs> โดนแน่โอเคโดนอยู่ ผมมันคุมไม่ได้ว่ะมันคุมยากจริงๆนะโอ้ยมันคุมยาก <laughs> สไลด์พยายามวนไปให้ได้แต่สังเกตดูไอ้ทางซ้ายแถบค่อยๆลดมาเรื่อยๆนะผมอิฟไอเอลไม่นะจะหมดเวลาแล้ว ไม่ โอเคดีมันดูดเยอะอยู่แต่ว่าผมว่ามันไม่ได้มันรู้สึกมันไม่ถึงครึ่งอ่ะ <laughs> ครึ่งนิดๆมันไม่น่าไหวนะครับผมไม่น่าเก็บครบเนี่ยโอ้ได้เหรอเมื่อกี้มันขึ้นถูกปะ โอเคมีใครเนี่ยนั่น เนื้อเรื่องหรือว่าคนอื่น หรือว่าลงกันแบ่งกันไหม อ๋อสองคนปะที่แบบว่าช่วยกันเก็บอันนี้ปะ อ๋อได้แล้วเนี่ยนี่ของเล่นใหม่คุณไอติมนะผมข้างหน้านี่มัน <laughs> ไม่ใช่คนใช่ไหมเมื่อกี้ที่แยกกับเรานะโอเคเขาเก็บมาด้วยกันแล้วก็เหมือนแบ่งกันเนาะเป็นมิตรภาพที่ดีร่วมกันอะไรเงี้ย โอเคคิดว่าน่าใช่นะผมประตู เป็นผ้าม่านสูงใหญ่นะโอเค เปิดให้เราแล้วโอเคสุดคือผ่านนะผมว่าจริงไม่ต้องจริงจังมากก็ได้นะ จ <laughs> ริงจังไปก็หลงอะนะผมโอเคมองหน้ากันมองแล้วรู้ใจไหมจ๊ะไม่เขาเดินหนีเราเอ๊ะอีนี่ใคร <laughs> ช่างมันผมก็เห็นด้วย <laughs> พวกเราเป็นใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักกันเราแค่แยกกันเมื่อกี้นะผมเหมือนเราแข่งกันมากๆเมื่อกี้ ก็ให้มันผ่านๆไปแล้วกันนะผมเดินผ่านไฟรับแสงมาเลียนแบบเขาเขาจะเป็นใครก็ไม่รู้โอเคเก็บแต้มหัวใจเพิ่มไว้นะผม เอาว่าเราผ่านแล้วละกันเนาะ โอเคน่าจะเคลียร์ด่านนี้เนาะก็จะไปด่านต่อไปนั่นเองนะครับผม โอ้ไม่สิต้องลืมไปต้องมีนั่นด้วยต้องมีตัว คุกเข่าขอพรด้วยนั่นเองนะผม <laughs> ลืมกับลืมเลยก็คือไปมอบพลังที่มีให้มาดูว่าได้อะไร เนื้อเรื่องมีอะไรบ้างนั่นเองนะผมไม่ดูเนื้อเรื่องตรงนี้เลยคนเล่นสเก็ตบอร์ดนะผมเราเก็บจากการเก็บไอแสงตามตอนสไลด์มาแต่ไม่รู้ว่ามีเนื้อหาของคนนี้มันเป็นอะไรบ้างแน่นอน และหมู่ดาวก็ว่าไป โอเค อันนี้คือที่ไหนเนี่ย เมื่อกี้ไม่มีที่นี่อ๋อตรงนี้ปะตรงนี้แหละนะผมน่าจะที่ตรงนี้ ข้างหลังโอ้หันตาแป๋วเชีย อะไรวะน่ะ โอ้นักรบสองคู่แฝดอ๋อถึงมีสองปะมันเลยเป็นรอบนี้เป็นแบบเนื้อหาคู่แฝดไอ้ไม่ก็สองหนุ่มสาวเนี้ยนะผม มีรูปดวงตาเปลี่ยนที่ใหม่ด้วยโอเค โชว์ไฟแล้ว <laughs> เล่นกับไฟโชว์ อันนี้คืออะไรตรงตานี่คืออะไรตำแหน่งมันบอกทำไมวะเนี่ย <laughs> ฟาดตาเล่นลอยขึ้นฟ้า และหายไปเป็นหมู่ดาวเนี่ย หายไปเป็นหมู่ดาวจริงด้วย <laughs> เรียบร้อยนะโอเคที่ใหม่เปิดแล้วนะครับผม เจอจ้า <sighs> โอเคหูย แสงกากบาทส่อง นำทางเส้นดาว เพิ่มจุดดาวใหม่มาแล้วนะโอเคใช่ไหม ตรงนี้ปะผมกดไม่ได้นะหรือ question mark ปลดล็อกไม่ได้โอเคสปินบอกสปิน0/7แปลว่าผมหรือผมไม่ได้เลยเลยวะเนี่ย <laughs> หรือรอบนี้ผมไม่ได้เลยเพราะว่าผมเก็บไม่ครบวะเนี่ย มันผ่านด่านได้เฉยๆเพราะว่ามัน หมดเวลาตรงนั้นปะผมเลยไม่ได้เลยปะ <laughs> เอาว่าเปิดด่านก็พอใจแล้วแล้วกันนะครับผมดูแล้วมันจะรอบนี้จะไม่ได้เลยจริง โอเคอุ้ยคนเต็มเลยเมื่อกี้งอกคนมาอีกเยอะอย่างเยอะเลยนะผมเยอะมาก โอเค ขอดูทีนึงนะเนี่ยมันมีไอ้ตรงขวาบนแต่กดไม่ได้นะผมเหมือนจะไม่ได้อะไรเลยจริงๆโอเคงั้นก็ออกเดินทางกันต่อเลยกันออกไปสู่แสงสีส้ม สีแสบตาสีโอเคเก็บพลังไฟมาแล้วก็เจอจ้าขึ้นอีกครั้งนะครับผมนะโอเคบินไปเอาแสง โดดเข้าหาแสงนั่นแหละกดมือไป เอามาให้ตูเอาปีกมาให้ตู กลับแล้วโอเคอยู่ไม่ทำร้ายเรานะโอเคก็แค่บินนิดนะเดี๋ยวชิบหายชิบหายชิบหายบินตัดหน้าเลย